สวัสดีค่ะ แจนค่ะ ผู้บริหารรุ่นที่ 2 ฉากกั้นอาบน้ำ ShowerKing ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการดีๆ Tips and Tricks by ShowerKing รายการที่จะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำของคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในหัวใจในการทำงานของ ShowerKing
คือความพิถีพิถันและใส่ใจในรายละเอียดของฉากกั้นอาบน้ำทุกชุดค่ะ คุณผู้ชมลองมาดูกันนะคะว่าห้องน้ำห้องนี้ความกว้างอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ห้องนี้นะคะมีขนาดความกว้างที่ 138.5 เซนติเมตรซึ่งไม่ใช่ขนาดมาตรฐานค่ะสำหรับ ShowerKing แล้วเราก็จะผลิตตามขนาดพอดีกับหน้างานเลยค่ะ ข้อดีของการเลือกซื้อฉากกั้นอาบน้ำขนาดสั่งตัดนะคะ ข้อแรกก็คือมีความแข็งแรงและปลอดภัยค่ะ ข้อ 2 คือความสวยงามค่ะ เพราะถ้าได้ฉากกั้นอาบน้ำที่ขนาดไม่พอดีกับหน้างาน ช่างจะต้องยิงซิลิโคนที่หนาทำให้เลอะเทอะและเป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะ วันนี้ฉันขอฝาก Tips and Tricks by ShowerKing รายการเนื้อหาดีๆสำหรับท่านผู้ชมแฟนเพจ ShowerKing นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แจนด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือคำถามสามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ที่ @showerking ค่ะ สวัสดีค่ะ